ครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Sleeping Dogs ครับสำหรับวันนี้เรากลับมา กันอีกแล้วผมกับ พ่อหนุ่มเวอร์เชียน กับ EP ที่ 3 แล้วนะผม ดูกางเกงครับ <laughs> เป็นไงฮะ มองอะไรป้า มึงมองอะไรป้า โอเคผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลุงว่าผมหล่อปะ ลุง แม่งไม่ตอบอะ ไม่ตอบอ่ะลุง ไม่หลบไป ลงไปเลยลุงสำหรับภารกิจวันนี้นะผมเราจะไป มินิบัส ราเกสนะผม ไป วิ รถตู้ว่ะ เอานี้ไปดีกว่า มอไซค์ผมชอบขี่มอไซค์ อ๋อ ไปเวอร์เชียน ไป เนี่ยวิธีการจอดมอไซค์ ข้ามไปผมเราไม่ดูฮะ
What's going on?
We're going on offense.
ไอ้เหี้ย กูมาขับด้วยนะไอ้
Taking over Marlboro Drive.
สัตว์
One man per stop. Anybody gives you shit,
Fuck them up.
smack them around, no killing.
เหมือนไอ้เหี้ยนั่นมันจะไม่ชอบเรานะ
Dog Eyes' son on Yee. We're taking the route, not declaring war.
แม่งทะเลาะกัน ตลอดทางแน่เลยว่ะ
Fine by me.
ไปไปไป เฮ้ยหัวดอกอาเว้ย
Good job.
ไปเลยจัดการ อ๋อมันจะไปส่งเป็นจุดๆด้วยนะ
We're going after Dog Eyes. Shouldn't we be fighting 18K?
Dog Guy came after us?
ไอ้เหี้ยนี่ขี่รถอะไรมึงเนี่ย
What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee? What if he sends Mr. Tong after us?
เฮ้ย ไฟเขียวแล้วไปดิ
But Winston answers direct to Uncle. Nobody.
โอ้โหรถบัสเบรกแตกวะเนี่ยเอ้ย เบรกแล้วไม่ ลบไป ลุยลุยลุยบ็อกเซอร์ตัวเดียวสู้ได้นะสัส มา มา มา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  โอ้โหยังแม่งกันได้หมดเลยวะ มาดิมา มาสัตว์ ต่อย เข้าไป คุยกับแม่มึงเฮียนี่ ต่อยมึงอีกคนนึง เข้าไปคุยกับพ่อมึง ไอสัตว์ไอสัตว์นี่ หลบหลบ ตายยัง หลบ ต่อย เข้าไปในร้าน ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเพื่อนตัวเอง ไปต่อต่อต่อ
Fist, I'll give you that.
Thanks.
Yeah, we have another guy with us a while back. He was good with his fist too. Came out of nowhere. Good story. Didn't talk much. You remind me of him. A lot. Turned out he was a cop.
โอ้โห
That's why I couldn't kill anyone, see?
เกะกะไว้พวกเหี้ยเนี่ย
So now we know how to spot a rat.
You talk a lot. You know that?
You know what they do to traitors, right? When Tong is done with them, he buries them alive.
ไอ้เหี้ยขับรถไม่ดูทางเลย
6 feet under. Nobody coming for you.
Hey, fuck you, Conroy.
I still think about that poor fucker sometimes.
ทะเลาะกันทั้งทางแล้วเนี่ย มาลงลงมันโพดออาย
Let's go.
No, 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 you stay here. I'll deal with this. Watch how a real man does it.
Son of a bitch.
Wait, you better get them!
เฮ้ย เราต้อง
Hey, you. You want this route, you better pay for it.
สะกดรอย ตามไปเว้ย
Belongs to Winston now.
เฮ็ดคือ เรา อ๋อบีบแต่
Pull over and I'll tell you about it. How about I break your legs and see how you drive then, huh?
ไม่ขับหนีด้วยว่ะ เออ บีบแต่บีบแต่บีบแต่เร็ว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  ปีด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 จอดจอด
Get out of here. I'm taking your passengers.
เดี๋ยว
啊，你估發生咩事啊嗱？
There's a slight problem with your bus, so we're doing a change.
เหมือนเราต้องการรถบัสอีกคันหนึ่งนะครับ ไป
Don't worry, people. After a quick change of drivers, we'll be on our way.
อ๋อเราจะเอา ผู้โดยสาร เฮ้ยเหี้ยรถแม่งเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะ อ๋ออะไรนี่
你老味
ไอสัตว์เนี่ย
Hang on.
มา รถบัสจะมาสู้เหรอจะมาสู้
Identity, people. Don't panic.
มาดิมามาดิมามา มาดิมาดิ
Let me off! I don't want to be a statistic.
มา ดิ
Don't worry.
唔係啊，咩事啊嘛？唔好嚇我啊！
มาดิมาดิ มาสิ อืม อืม อืมมา ทั้งสองเลยทั้งสอง อืม พังอีกคันนึง
你識醫嚟證明幾好啊！
ไปไหนแล้วอ่ะ ลองเฮียขับเลย ชิบหายชิบหายชิบหายละขับเลยขับเลย โอ้ยมุมกล้องมึงเนี่ย ห้ามขับชน เดี๋ยวมิท่านจะเฟลเนาะ ถึงแล้วค่ะ
This was probably the most exciting thing that happened all week. You're not driving the Sim Sang Shui route, are you?
เรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้น ได้เงินมา 15,000 โอ้โห มีเสื้อผ้าสายเล่าหัวเชียน มาทำ quest เสริมกันเนาะ ไม่เดี๋ยวเราต้องไป เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน มาดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ย เหี้ยโคตรเท่ว่ะโอ้แพงจังวะ
My son runs the pork bun carts downtown. You should go see him.
เหี้ยเท่ว่ะ
I taught him everything he knows.
เฮ้ย เฮ้ยฮิปแมน อุ้ยชุดนี้มันเท่ว่ะ มันนี่แหละเท่ดี
That's old school.
โอสคูสุดๆเฮ้ย โคตรหล่อ โคตรเท่อะ เฮ้ยอะไรอะ 5,000 บาทค่ะโอ้โหมีเงินอยู่30,000
Mrs. Chu suggested I talk to you. As she a friend of mine. I need a favor.
What do you need?
My husband is in the hospital and I can't pay the bills. The only thing we have of any value is our car.
You want to sell it?
No, I want you to run it in the harbor. Our insurance is really good.
Okay.
ไปค่ะ เจออีกแล้วอ่ะ โอ้โห รวยเพราะนี่แหละ เราไป อ๋อมันจะให้เรารถ ไปทิ้งเหรอ ไป โอ้รถแรงด้วยเนี่ย ไปห้า ทิ้งทิ้งทิ้ง โอ้โหรถมึงจะปัดทำไม ดูมุมกล้องโคตรเหี้ยเลย อย่าตกอย่าตกโอ้โหนึกว่าตกน้ำ 2,000 มา ภารกิจต่อ ไปค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเจอ อะไรแดงๆอะไรแดงๆ อะไรแดงๆฮะ พวกมึง พวกมึง พวกด็อกอาย อืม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  อืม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 นะ อุ้ยเชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่ หัก ขาไอ้สัตว์
I'm sure you and Pendrew have a lot of top secret backdoor business to attend to.
I'm sorry about how I acted.
ไอ้เคโคตร เท่
Just playing the part. I'm already out there on the streets. I hear things like this ketamine racket.
โทรหาหมิงเหรอ ไปออกไปดีกว่าเรา
You look at the old guys. Yeah, but that's not
ไอ้หมิงมันทักมาผม
Shen Chen, not Win.
ก่อนไอ้หมิงมันจะทักมาให้เราไปหานะครับ อ๋อ มารถแป๊บ
For a relaxing getaway, visit the island of Panau, an exotic location where beauty and luxury are an everyday pleasure.
ไป โคตรเท่อะ
Sunbathe on long golden beaches.
ไป
Win big at Panau.
ไหนหมิง
How's your connect? You getting everything you need?
No, man. I haven't been back to Popstar since I left Dog Eyes. I'm not sure how he's gonna take it.
Want me to talk to him?
Yeah. I'm just about out. So grab my next shipment and make sure everything's cool.
หลังจาก part ที่แล้ว เอ้ย part ไหนวะ part ที่2ไอ้โดนเราอัดไป เจ็บเลยสิ ให้ไปไหนวะ ว่ารถกูอะ เฮ้ยจอดก่อน ขอรถหน่อยนะ ขอรถหน่อย เฮ้ย แม่งเบรกไม่ค่อยอยู่อะรถ นะ
Hey, is Popstar around?
ใครวะ
You Popstar?
Who's asking?
Look, I work for Winston. Dirty Ming's operating in our territory. I want to make sure he's supplied.
Sure, I'll fix him up. But
But what?
I gotta get paid in advance. I'll make it easy for you. A couple of deadbeat junkies owe me money. Guys used to deal for me before they became their own best customer. Collect what they owe me, and I'll hook your man up.
ให้ไปทำอะไรวะ ไป บึ้งบึ้ง อะไรวะ อ้าวอ้าว อืม อืม อืมเอาเงินมา ขอไม่ให้มาเอาเงินเหรอ มึงด้วยใช่ไหมมึงด้วยใช่ไหม จับไปให้มันเหรอ ให้ไปถ่ายเงิน อ๋อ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 
Who the fuck is this?
He's okay. One of Winston's guys.
Yeah? Guess Sun only will take on anyone these days.
Who's that?
Tang Shen, best shit in Hong Kong. You got my money?
Got your money.
Here's your package. Tell Ming to stick with girls over 14 this time. It's the cops. Stay cool.
เฮ้ยตำรวจมา
Let's go!
อ๋อ นี่อะไรวะเนี่ย สัตว์ ใจเย็นใจเย็นตำรวจใจเย็น ไอ้เหี้ยนี่ ขับรถหนีแล้วแหละ ไปแล้วค่ะไปแล้วว้าวไปแล้ว เหี้ยอะไรวะตำรวจไล่กูเฉย ไปลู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  เฉยชนก็ไม่ได้ ดูว่ารถเราแรงกว่ามันเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเร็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 วอ๋อ นี่มันยังรู้อีกเหรอวะ ไอ้เหี้ยปิวเลย ชนแม่งเลยสัตว์ เหี้ยช้าว่ะไม่ทันละ ต้องจัดการแบบนี้แหละ จบ โทรหา
Inspector Tang?
What have you found?
Got enough to bust Popstar. But I also met a supplier,
เปลี่ยนรถเลยเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
guy named Fang Shen. Find out where he hangs out, and I'll see if I can get something on him.
I'll get back to you.
ก็ไปหาไอ้หมิง โหคนต่อแถวเต็มเลยอ่ะขายดีอ่ะ ที่มอไซค์เราตอนแรกเนี่ยว่ะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหเพลงมันมาก ไว้กินก่อนไว้กินผัดไทยแป๊บนึง
Can I get something for you?
All right, I'll take it.
อะไรวะเนี่ย
Thank you.
ไว้กิน ลูกชิ้น กินลูกชิ้นแฮะ ไปหาไอ้หมิงต่อฮะ อ๋อมาถึงละ เบรกถ้าไม่อยู่ ไป หลบไปลุง มา talk to หมิง
貨喺你度啊嘛？Got the stuff, right?
Don't worry, I got your stuff right here.
Now I can start making money again.
ชื่นใจ จบ เต็ม เต็มไหม เยี่ยม อัพ skill เลยฮะ อะไรวะ อาวุธ Fresh Damage แต่เรายังไม่ได้ใช้ปืนเลยเดี๋ยว อันนี้ไปก่อนแล้วกัน มา Take down ไปจับอ๋อให้ไปจับ ให้ไปจับ Take down มาอีกสัก mission หนึ่งมา ไป แฮกกล้องวงจรปิด มา มาดิมา อะไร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  มา เตะ มามีดมามึงอะ มา อุ๊ยเชี่ย Hack the camera แฮกกล้อง หนึ่งผมมีสูอยู่ 0 1 2 3 0กับถูกเป็น1อันนี้เปลี่ยนเป็น 4เพราะว่า2มันไปแล้วนะ2ไปแล้วไม่ได้ก็เป็น5อันนี้ก็เป็น เดี๋ยว 6 4เทียบผิดหมดเลย9 2ไม่ใช่0กับถูกก็เป็น9 6ไม่ใช่7 8 6ไม่ใช่เหรอ7 7ถูกว่ะ0ไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็น0 3 9 ไงต่อ Get to apartment กลับบ้านครับผม ขอรถหน่อยนะ วิ
You're looking for something special? I can take you places you didn't even know existed.
I mean, who could resist you?
Is it hot in here? I can feel my temperature rising already.
1,200 อู้ ไปค่ะ
You really know how to make a girl feel special. Come back anytime.
ไป ขึ้นบ้านนะผม ให้เรามาจับที่นี่เลยนะ นี่ไง นี่เลยที่เราไปแฮกมา จับใครวะไอ้เหี้ยนี่แน่เลย คิดว่าน่าจะใช่นะ โดนมึง เฮียเนี่ยกำลังหนีเลย ใช่ปะ
Inspector Tang, this is Wei. Fangshan is down. Popstar will have to reach out to another supplier. I'm thinking we bag them both at once.
I agree.
If I'm gonna get close to him, I'm gonna need a good disguise. Can you have your people send something over?
All right. Keep me informed.
Got it.
งอ คอมพีท ว่ะ3ดาวด้วย เต็มไหมเต็มไหมเต็มไหมไม่เต็ม quest อยู่หน้าบ้านเลย เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะผมสำหรับวันนี้เราขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะผมเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ